เบื่อกันไหมครับ เวลานั่งดูคอนเทนต์ต่างๆ อย่างฟัง The Ghost หรือว่าฟังเพลงกำลังฟินๆ ก็ดันมาเจอโฆษณาที่เข้ามาขัดจังหวะให้เสียอารมณ์ ผมขอแนะนำนี่เลยครับ YouTube Premium ในราคา 69 บาทต่อเดือน จากปกติราคา 209 บาท ล็อกอินได้ครบทุกอุปกรณ์ด้วย คุณภาพเสียงที่ดีกว่า สามารถปิดจอขณะเล่นได้อีกด้วย สามารถใช้เมลตัวเองได้ต่ออายุเมลเดิมได้ตลอดเวลา แอดมินคอยดูแลตลอดอายุการใช้งานสำหรับคนที่มีอยู่แล้วหรือว่าใช้งานกับที่อื่นอยู่ก็สามารถย้ายมาใช้งานกับพวกเราได้ครับ สมัครวันนี้แถมฟรี YouTube Music มูลค่า 129 บาทไปเลยฟรีๆ เพียงแค่สแกน QR Code ใน LINE ที่อยู่บนหน้าจอนี้ และพิเศษสำหรับคนที่มาเจอจากช่อง Man U Update ก็ลุ้นรับเงินรางวัล 50,000 บาททุกสิ้นเดือนครับ และสำหรับผู้ชมที่สนใจผมจะทิ้งลิงก์สมัครไว้ใต้คลิปนี้เลยนะครับ รับประกันมาจากช่อง Man U Update ว่าได้ชัวร์ สวัสดีแฟนบอลกองทัพปีศาจแดงทุกท่านนะครับ ในข่าวประจำวันที่ 12 เมษายน วันนี้ครับมาเริ่มกันที่เรื่องราวของมาเทอุส คุนญ่ากองหน้าตัวเก่งของวูฟแฮมตันหลังข่าวระหว่างแมนยูไนเต็ดกับกองหน้ารายนี้ครับต้องบอกว่าแรงมากขึ้นเรื่อยๆ ซึ่งล่าสุดเมื่อคืนที่ผ่านมาครับทางลอรี่วิทเวลนักข่าวสายแมนยูไนเต็ดและก็ tier หนึ่งของ The Atlantic ได้ออกมาย้ำอีกรอบว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเอาแน่ครับกับกองหน้าทีมชาติบราซิลรายนี้อยู่ที่ตามรายงานนะครับมีการระบุว่าทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้วางเป้าหมายเสริมทีมในตำแหน่งตัวรุกไว้ที่มาติอุส คุนญ่าและก็อาจจะรวมถึงเลียมดีแลบกองหน้าจากอิปสวิชทาวน์ในตลาดซัมเมอร์นี้เพื่อปรับปรุงขุมกำลังในเกมรุกครับโดยเฉพาะกับในรายของมาติอุส คุนญ่าดูจะเป็นนักเตะที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดต้องการดึงตัวมาร่วมทีมเป็นลำดับแรกเลยครับและด้วยวัย 25 ปีของกองหน้ารายนี้สโมสรจึงมองว่าเป็นนักเตะที่กำลังอยู่ในช่วงพีคของการค้าแข้งและก็จะสามารถเล่นกับทีมได้ในทันทีด้วยแต่ทว่าสโมสรนะครับก็ต้องพิจารณาเรื่องค่าเหนื่อยของนักเตะที่รับอยู่สูงประมาณ 150,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์ตามสัญญาใหม่ที่เขาเพิ่งจะเซ็นกับทีมหมาป่าอย่างไรก็ตามครับกับเรื่องนี้ทางลอรี่วิทเวลก็เชื่อว่าไม่น่าจะเป็นปัญหาใดๆเนื่องจากในช่วงซัมเมอร์นี้ 4 นักเตะประกอบไปด้วยจอห์นนี่อีแวนส์วิกตอร์ลินเดเลฟคริสเตนเอริกเซนและก็ทอมฮีตันกำลังจะหมดสัญญาและถูกปล่อยออกจากทีมซึ่งจะช่วยลดการจ่ายค่าเหนื่อยได้รวมกว่า 400,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์อยู่ที่แมนยูไนเต็ดครับก็ยังหวังที่จะรักษาวินัยทางการเงินของสโมสรไว้ได้และก็ไม่จ่ายค่าเหนื่อยเกินคุณภาพของนักเตะด้วย อย่างไรก็ตามครับสิ่งที่ลอรี่วิทเวลเน้นเป็นเรื่องสำคัญอีกอย่างนะครับก็คือการที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะต้องปล่อยนักเตะส่วนเกินหรือว่าต้องการขายออกจากทีมให้ได้โดยไวที่สุดเช่นกันเพื่อที่จะได้เดินหน้าเข้าสู่ตลาดนักเตะรอบนี้ได้อย่างสบายใจมากขึ้นนั่นเองครับ มาต่อกันที่อัปเดตจากฟลาบิสโอโรมาโนเหยี่ยวข่าวคนดังครับที่ได้ออกมาพูดถึงสถานการณ์ของ 2 นักเตะที่กำลังเป็นเป้าโจมตีของแฟนบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็คืออังเดรโอนาน่ากับราสมุสฮอยลุนอยู่ที่โรมาโน่นะครับได้ระบุผ่านทาง Give Me Sport ต่อสถานการณ์ของทั้งคู่ว่ามีโอกาสจะถูกปล่อยออกจากทีมทั้ง 2 คนเลยครับโดยแมนยูไนเต็ดนะไม่ปิดโอกาสจะขายทั้งคู่ออกไปหลังผลงานของทั้งสองรายก็ยังไม่เป็นชิ้นเป็นอันเลยครับตั้งแต่ย้ายมาร่วมทีมตอนซัมเมอร์ปี 2023 ซึ่งกับโอนาน่านะครับก็ก่อความผิดพลาดหลายครั้งและก็เสียไปถึง 139 ประตูแล้วส่วนราสมุสฮอยลุนก็ฝีเท้าไม่พัฒนาขึ้นเลยครับแถมก็ยังฟอร์มฝืดในซีซั่นนี้ยิงไปแค่ประตูเดียวจาก27เกมหลังสุดในฐานะกองหน้าตัวความหวังของทีมด้วย ทั้งนี้กับรายงานเสริมก่อนหน้านะครับจากทางตูโตเมกาโตเว็บสื่ออิตาลีที่เปิดเผยถึงความสนใจของยูเวนตุสที่เซ็นสัญญากับดาวยิงทีมชาติเดนมาร์กโดยที่ล่าสุดครับราสมุสฮอยลุนเองก็เปิดใจพร้อมที่จะย้ายกลับไปเล่นยังอิตาลีโดยเฉพาะการเข้าร่วมทีมยูเวนตุสที่กำลังสนใจเขาอยู่ทางด้านอังเดรโอนาน่าตอนนี้มีข่าวลือว่าสโมสรในซาอุดิอาระเบียยังคงให้ความสนใจที่จะคว้าตัวเขาไปร่วมทีมอยู่ครับซึ่งสำหรับนายด่านรายนี้ครับดูเหมือนว่าจะเป็นจุดหมายปลายทางเดียวที่พอจะเป็นไปได้ที่จะมีทีมสนใจเนื่องจากยังไม่มีสโมสรไหนในยุโรปแสดงตัวว่าอยากได้ตัวเขาไปร่วมทีมเลย นอกจากนี้ครับเมื่อคืนที่ผ่านมาก็ยังมีรายงานเกี่ยวกับการเสริมทัพตำแหน่งผู้รักษาประตูที่เข้ามาล่าสุดซึ่งก็ไม่รู้ว่าจะเป็นการเล่นข่าวสร้างกระแสหรือเปล่านะครับโดยทางอเล็กซ์คลุกนักข่าวของ Talksport ได้ออกมารายงานว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยังคงสนใจจะคว้าตัวไซออนซูซูกิประตูทีมชาติญี่ปุ่นของทีมปาม่าในศึกกัลโช่เซเรียอามาร่วมทีมครับซึ่งแมนยูไนเต็ดนะเคยมีข่าวพัวพันมาแล้วในซัมเมอร์ที่ผ่านมาและทางปาม่านะครับก็ตั้งค่าเสียหายไว้ที่40ล้านปอนด์ด้วยกันซึ่งสำหรับข่าวนี้ครับก็ฟังหูไว้หูดีกว่าเนาะ มาต่อกันที่รายงานของ Manchester Evening News นะครับกับเรื่องตำแหน่งผู้รักษาประตูที่อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงในเกมกับนิวคาสเซิลวันพรุ่งนี้ครับโดยจากรายงานมีการระบุว่ารูเบนอาโมริมกำลังพิจารณาอย่างจริงจังที่จะ drop อังเดรโอนาน่าเป็นตัวสำรองในเกมลีกกับนิวคาสเซิลและก็เลือกใช้บริการของอันไตบาเยนเดียเข้าเสียบแทนซึ่งเรื่องนี้ครับเป็นผลมาจากผลงานของนายด่านทีมหมอผีในเกมล่าสุดและอีกเหตุผลนะครับก็คือต้องการรักษาสภาพความฟิตของนักเตะก่อนเกมสำคัญกลางสัปดาห์หน้าอย่างไรก็ตามครับอาโมริมกำลังพิจารณาอย่างรอบคอบในช่วงเวลาสำคัญของทีมกับช่วงท้ายซีซั่นและโดยเฉพาะในเกมยุโรปนัดต่อไปครับซึ่งหากในเกมกับนิวคาสเซิลบายินเดียเนี่ยได้ลงเฝ้าเสาและเกิดทำได้ดีเขาก็อาจจะได้รับโอกาสลงสนามต่อเนื่องเลยครับในเกมยุโรปนัดสำคัญกลางสัปดาห์หน้ากับลียงทันทีด้วยครับ มาต่อกันที่บทสัมภาษณ์ของรูเบนอาโมริมก่อนจะพาแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดลงสนามบุกเยือนนิวคาสเซิลในเกมลีกต้อนรับวันสงกรานต์อาทิตย์ที่จะถึงนี้ครับด้วยที่อาโมริมครับได้พูดถึงการที่เขาอาจจำเป็นต้องทำการ rotation นักเตะบางส่วนเพื่อที่จะเตรียมความพร้อมก่อนลงสนามเจอกับลียงในเกมยูโรปาลีกกลางสัปดาห์หน้าซึ่งก็เป็นถ้วยที่สโมสรกำลังตั้งความหวังไว้อย่างมากที่สุดโดยกับเรื่องนี้ครับรูเบนอาโมริมได้ออกมาชี้แจงว่า จริงๆแล้วเราไม่ได้มีขนาดทีมที่ใหญ่พอที่จะสามารถ rotation ทั้งหมดได้และในตอนนี้เราก็มีนักเตะที่ผมรู้ว่าไม่สามารถเล่นได้ตลอด 90 นาทีอยู่หลายคนด้วยผมต้องระมัดระวังกับพวกเขาเรามีความรับผิดชอบมากเมื่อเราเล่นเกมใดๆดังนั้นผมจะพยายามคิดในเรื่องนี้ให้รอบคอบที่สุดและเราต้องเผชิญหน้ากับนิวคาสเซิลด้วยพวกเขาเนี่ยแข็งแกร่งซึ่งก็เป็นทีมที่สามารถเอาชนะเกมได้บางครั้งการชนะเกมก็เป็นวิธีเตรียมตัวที่ดีที่สุดสำหรับเกมต่อไปและแน่นอนว่าผมจะระวังเรื่องสภาพร่างกายของนักเตะบางคนแต่เราก็ยังต้องแข่งขันได้ หลังจากนั้นครับรูเบน อาโมริมก็ได้พูดถึงโจชัว เซิร์กซี่กับสถานการณ์ที่เขาเจอแฟนบอลรุมโห่อย่างหนักในเกมแรกที่โอลด์แทรฟฟอร์ดซึ่งเกมนั้นนิวคาสเซิลบุกมายิงถึง 3-0 และเซิร์กซี่ก็เล่นได้แย่มากๆด้วยครับในเกมนั้น ซึ่งกับเรื่องนี้ครับรูเบน อาโมริมก็ได้ออกมาชี้แจงว่าที่ผมรู้ก็คือตอนนี้เขากำลังทำงานได้ดีมากๆ แต่สิ่งที่สำคัญก็คือวิธีที่แฟนๆตอบสนองหลังเกิดเหตุการณ์นั้น แม้ว่าโจชัว เซิร์กซี่จะได้ลงเล่นแค่ไม่กี่นาที ถ้าคุณเห็นทุกครั้งที่เขาลงสนามหรือว่าแค่วอร์มอัพ แฟนๆก็จะร้องเพลงให้กับโจชัว เซิร์กซี่เพื่อเพิ่มกำลังใจให้กับเขา นั่นคือสิ่งที่ยิ่งใหญ่สำหรับเขามากๆ และที่สำคัญตอนนี้เขากำลังกลับมาเป็นคนเดิมแล้วด้วยต่อเหตุการณ์ในวันนั้นผมเองก็ไม่ได้ช่วยอะไรเขามากมายนะ ก็ทำเหมือนเดิมนั่นแหละ ผมได้อธิบายสถานการณ์ต่างๆ เพราะว่าผมเคยเป็นนักเตะมาก่อน ผมอยากได้ยินคำอธิบายจากโค้ชในเรื่องนั้น ผมแค่อยากจะช่วยทีม และจากนั้นทำงานกับเขา ทำงานทั้งหมดที่สตาฟกำลังทำกับเขา และเขาก็กำลังพัฒนา และจากนั้นก็ใส่เขาลงไปในเกม นี่แหละคือวิธีเดียวที่จะทำให้เขานะมีความมั่นใจมากขึ้น มาต่อกันที่ความเห็นของพอล สโคกับเรื่องขุมกำลังของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่รูเบน อาโมริมมีอยู่ในมือตอนนี้ครับ ซึ่งสโคนะมองว่าอาโมริมคงจะยังไม่ถูกใจนักเตะที่มีอยู่ในตอนนี้สักเท่าไหร่ เมื่อมองจากภาษากายเวลาที่เขาคุมทีมอยู่ข้างสนาม ที่มักจะออกอาการผิดหวังอยู่เสมอ และทีมนะก็ควรจะได้รับการปรับปรุงในตลาดซัมเมอร์ที่จะถึงด้วย นอกจากนี้ครับสโคก็ยังได้พูดถึงตำแหน่งผู้รักษาประตูของทีมโดยเฉพาะในตำแหน่งมือหนึ่งว่าอาจจะต้องมีการเปลี่ยนแปลงโดยด่วนเลยครับสำหรับช่วงซัมเมอร์ที่จะถึงนี้ แต่เขาก็มองว่าปัจจัยหลักที่จะทำให้มีการเปลี่ยนแปลงคงต้องเป็นเรื่องเงินว่ามีเหลือมากน้อยแค่ไหนด้วย ซึ่งกับเรื่องราวดังกล่าวครับพอล สโคได้ให้สัมภาษณ์ว่า ในตำแหน่งผู้รักษาประตูผมมองว่านี่เป็นสิ่งที่สโมสรต้องคิดเลยล่ะ แต่พวกเขาก็ต้องดูงบประมาณด้วย คุณจะหลีกเลี่ยงการใช้เงินในตำแหน่งผู้รักษาประตูได้หรือเปล่า แต่เราก็เห็นได้ชัดว่าโอนาน่ายังไม่ดีพอ แต่ก็ต้องดูเรื่องเงินและสิ่งที่อาโมริมต้องการใช้ด้วย โดยเฉพาะในตำแหน่งอื่นที่ก็ยังต้องเสริมอีกหลายจุด เมื่อ 2 ปีก่อนแมนยูไนเต็ดดึงนายทวารคนนี้เข้ามา เนื่องจากว่าเขามีผลงานที่ยอดเยี่ยมมากกับอินเตอร์มิลาน นี่แหละคือเหตุผลที่เขาถูกดึงเข้ามาที่นี่ แต่ก็นั่นแหละคุณสามารถจะเลี่ยงการเสียเงินอีก 40 ล้านปอนด์กับผู้รักษาประตูคนใหม่ได้หรือเปล่าล่ะ ซึ่งผมก็ไม่รู้นะ แต่ที่ชัดเจนก็คือรูเบน อาโมริมนะมีปัญหาอีกเพียบเลยล่ะที่ต้องแก้ไขในช่วงซัมเมอร์นี้ นอกจากนี้ผมก็ไม่คิดว่ารูเบน อาโมริมจะเชื่อว่าทีมของเขาชุดนี้จะพัฒนาต่อไปได้ ผมไม่คิดว่าเขาจะชอบทีมของตัวเองมากนัก หรือให้พูดตามตรงก็คือ ผมคิดว่าเขารู้ว่าเขาไม่มีทีมฟุตบอลที่ยอดเยี่ยมสักเท่าไหร่ และผมคิดว่าเขาต้องการสิ่งที่ดีกว่า เขาจำเป็นต้องมีทีมที่ดีมากกว่านี้ในการลุ้นแชมป์ ซึ่งผมก็คิดว่าคุณคงจะได้เห็นจากวิธีที่เขายืนอยู่ข้างสนาม เขาดูผิดหวังเสมอสำหรับผมเมื่อดูจากการเล่นของทีม และทั้งหมดนี้ครับก็เป็นข่าวสารที่น่าสนใจของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดประจำวันที่ 12 เมษายน หากว่าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ